ช่วง..เปิดวิญญาณ
และตอนนี้นะครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของทางรายการนะครับกับในช่วงเปิดวิญญาณนะครับเป็นหนึ่งช่วงที่หลายๆคนรอคอยเหลือเกินนะฮะว่าผู้กล้าของเราเนี่ยนะครับจะพบเจออะไรแล้วก็จะปฏิบัติภารกิจเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่านะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์แซมเดอะซิกเซนนะครับแล้วก็ผู้กล้าของเราตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อปูเป้นะคะ
ครับปูเป้ถามนิดนึงว่าคิดยังไงฮะถึงกล้ามาสมัครวัดใจกับทางรายการครับ
ก็ประสบการณ์ครั้งหนึ่งอะค่ะพี่
ครับมันทำให้เราแกร่งขึ้นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าครั้งนี้จะจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมไหม
เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
แต่ที่แน่ๆนะครับภารกิจในค่ำคืนนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าโหดๆแล้วก็หินหินทั้งนั้นเพราะว่าแอบแง้มๆซองดูแล้วฮะแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับไม่มีไฟฉายด้วยจะมีเทียนเล่มนี้ให้นะครับส่งมอบให้ก่อนนะครับนอกจากเทียนแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีร่มเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าฝนกำลังจะตกลงมานะฮะเป็นร่มสีดำขนาดเล็กครับอาจารย์ถามนิดนึงครับว่ามายืนอยู่จุดนี้แล้วสัมผัสอะไรได้บ้าง
ก็เดี๋ยวก็เขาอย่างแรกเขาต้องต้องได้ยินเสียงอยู่นะ
เสียงมาก่อน
ได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระทืบเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นปุ๊บเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรไปวิ่งรอบตัวเขาด้านหลัง
บ้านหลังนี้นะฮะก่อนเข้าไปนะครับเขาบอกว่ามีคดีในส่วนของการฆาตกรรมนะฮะเรียกได้ว่าวิญญาณเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ถึงหกชีวิตด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเข้าไปปูเป้พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วรับร่มไปนะฮะแล้วเชิญครับ ลุยครับกางร่มเข้าไปด้วยฮะในช่วงระหว่างเดินนะฮะเดี๋ยวจะบอกพิธีกรรมที่คืนนี้จะต้องเจอบ้างคืนนี้นะฮะจะมีเลียนแบบคนตายนะครับน้ำมะพร้าวล้างหน้านะฮะ แล้วก็มีการหวีผมหน้ากระจกนะครับแล้วก็นำใบโพมาขยี้ที่เปลือกตา แล้วก็อีกภารกิจคือการปลอกแอปเปิลหน้ากระจกนะครับ
แล้วยังไงต่อคะ
ตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาฮะ ต้องให้พี่เห็นเราก่อน นั่นแหละฮะเยี่ยมมากหากระเป๋าครับปูเป้หากระเป๋าฮะ
ข้างในหรือข้างนอกคะพี่
น่าจะอยู่ริมหน้าต่างลองดูฮะลองดู นั่นแหละครับเยี่ยมมากมาที่ประตูหน้าบ้านก่อนครับ แล้วก็ขยับมาทางประตูหน้าบ้านจุดเทียนครับ
ค่ะ
ก่อนเข้านะฮะกระทืบพื้นสามครั้งนะฮะหน้าประตูแล้วก็ตะโกนบอกว่า ถ้าแน่จริงเดี๋ยวออกมาให้เห็นหน่อย แล้วก็ตะโกนดังๆครับว่าถ้าแน่จริงออกมาให้เห็นหน่อย
ถ้าแน่จริงออกมาให้เห็นหน่อย
เยี่ยมฮะเดินตรงมาฮะ ไปหา มะพร้าวครับ
เห็นแล้วค่ะพี่
นั่นแหละครับมะพร้าวครับ หยิบลูกมะพร้าวออกมานะฮะแล้วก็ก้าวข้ามลูกมะพร้าวสามรอบ ก้าวข้ามไปข้ามมาสามรอบฮะ
แล้วยังไงต่อคะ
เอาลูกมะพร้าวนะฮะโยนให้แตกนะครับแล้วเอาน้ำมาทาเปลือกตาครับ อืม ล้างหน้าเลยฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ
เฉยๆอยู่ค่ะพี่
ยังเฉยๆอยู่คุณผู้ชมฮะจริงๆมะพร้าวเนี่ยซึ่งเราจะเห็นกันนะฮะว่าเขาจะใช้ล้างล้างหน้าศพ
ได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ย
พี่คะได้ยินเสียงเหมือนกระเบื้องอะอยู่ด้านหลังอะ
อืม
อ่าดีเนี่ยเขาแสดงว่าเขาส่งเสียงให้รับรู้แล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ครับข้างนอกก็ได้ยินเสียงฮะ ลองตะโกนดังๆหน่อยสิฮะว่าถ้าวิญญาณมีอยู่จริงออกมาให้เห็นหน่อย
ถ้ามีอยู่จริงออกมาให้เห็นหน่อย
จะได้ยินเสียงอีกแล้วเนี่ย
อืม แล้วก็ลุกขึ้นมากระทืบเท้าสามทีฮะ ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีใบโพอยู่นะฮะ
แล้วไงต่อคะพี่
เอาใบโพนะฮะขยี้นะครับแล้วเอาน้ำเนี่ยมาทาบริเวณเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่าง
แล้วทำอะไรต่อคะ
ตะโกนดังๆเลยนะจนให้พี่ได้ยินข้างนอกนะฮะว่าถ้าแน่จริงออกมาดิ
ถ้าแน่จริงออกมาดิ
ตะโกนอีกครั้งฮะ
พี่คะได้ยินเสียงเหมือนกระเบื้องอะค่ะ
เออเป็นกระเบื้องเป็นฝาเบียร์เห็นไหม
เป็นกระเบื้องใช่ไหมเหมือนฝาเบียร์
ใช่ได้ยินอยู่ข้างนอกฮะ ลองตะโกนอีกทีนึงครับ
ถ้าแน่จริงออกมาเห็นดิ แล้วทำอะไรต่อคะพี่
โอเคเยี่ยมมากผ่านครับเดี๋ยวเดินเข้าไปที่ห้องครัวนะฮะ
พี่คะเอาร่มไปด้วยไหมคะ
เอาลงไปด้วยจ้า
เอาร่มไปด้วยครับแล้วกางไปด้วยฮะ เห็นประตูทางที่เขาเราเข้ามาไหมฮะเราจะเดินจะออกประตูแล้วเราเลี้ยวขวาจะมีห้องครัวอยู่ครับ
เดินตรงไปเลยใช่ไหมคะพี่
เข้าไปในห้องครัวเลยครับ จะมีภารกิจอยู่สองภารกิจที่ต้องทำในห้องครัวนะฮะ
ทำอะไรต่อคะ
หวีผมหน้ากระจกครับ ค่อยๆหวีช้าๆนะฮะแล้วก็พูดด้วยบอกว่าถ้าแน่จริงออกมาให้เห็นในกระจกหน่อย
ถ้าแน่จริงออกมาให้เห็นในกระจกหน่อย
มองหน้าตัวเองในกระจกครับ
พี่คะได้ยินเสียงเหมือนแบบ มีของหล่นอะ
ปูเป้จุดไหนที่ได้ยินเสียง
ข้างนอกอะค่ะ
ข้างนอกจุดจุดตรงนี้เมื่อกี้มะพร้าวไหมฮะ
แล้วทำอะไรต่อคะพี่ตอนเนี้ย
ลองหวีแล้วก็ถามในกระจกครับว่าสวยไหม
สวยไหม
ดังๆฮะจนกว่าข้างนอกจะได้ยิน
สวยไหมคะ
เอาแป้งมาทาหน้าด้วยครับ ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับว่าข้างในเนี่ยนะฮะจะมีน้องอยู่แล้วก็มีน้องตากล้องอีกหนึ่งคนเท่านั้นจริงๆแล้วก็เราจะไม่ได้เปิดไฟเลย
แล้วทำยังไงต่อคะพี่
นะฮะถ้า ถ้าคุณผู้ชมเห็นในมอนิเตอร์นั่นคือเป็นเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ มองตัวเองในกระจกนะครับแล้วตะโกนถามสิสวยไหม
สวยไหมคะ
หน้าเหมือนคนตายไหมลองถามฮะ
อะไรนะคะ
ลองตะโกนถามดังๆนะฮะว่าหน้าเหมือนคนตายไหม
หน้าเหมือนคนตายไหมคะ
บอกว่าถ้าเหมือนให้มาขี่คอหน่อย
ถ้าเหมือนให้มาขี่คอหน่อย
เห็นอะไรในกระจกไหมฮะ
พี่คะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังอ่ะเหมือนมีอะไรเดินก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็
เออเออ
ได้ยินเสียงเออเออ
มีเหมือนเสียงของหล่นนะคะ
เออ เออได้ยินมาถึงข้างนอกเลยฮะ อ่ะโอเคนะฮะภารกิจต่อไปเห็นแอปเปิลไหมฮะแล้วก็มีมีดเห็นไหม
เห็นค่ะ
ปลอกแอปเปิลหน้ากระจกนะครับแล้วก็ปลอกไปเรื่อยๆนะฮะเปลือกแอปเปิลอย่าขาดออกจากกันนะฮะเน้นย้ำว่าอย่าขาดนะ ในช่วงระหว่างปอกนะครับก็ตาชำเลืองมองกระจกแล้วก็ท่องว่าทุสานะโส ทุสานะโส
ทุ ทุสานะโส ทุสานะโส ทุสานะโส
ท่องดังๆข้างนอกๆไม่ได้ยินนะฮะ
ทุสานะโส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 
ลองพูดดังๆสิฮะว่าผีไม่มีจริงหรอกถ้ามีก็เห็นแล้ว
ผีไม่มีจริงหรอกถ้ามีให้เห็นแล้ว
เก่งจริงไหมเห็นดิ
แน่จริงไหมเห็นดิ
รู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนมีคนอยู่ข้างนอกอะพี่เหมือนจ้องอยู่ว่า
จุดไหนฮะ
อยู่ตรงหน้าต่างอะ
ตรงหน้าต่างเหรอ
ลองไปดูที่หน้าต่างครับว่ามีใครอยู่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับกลับมาปอกต่อฮะ อย่าให้เปลือกแอปเปิลขาดนะฮะ อะไรอะไร
อะไรอะ
อะไรฮะอะไร วอกลับวอกลับ
เห็นอะไร
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม อยู่ดีๆแขกรับเชิญของเราก็ร้องเสียงหลง หรือว่าเธออาจจะเห็นในบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์
ไหนอะ
หน้าต่างอ่ะพี่
หน้าหน้าต่างจุดเดิมเหรอ
ทำอะไรต่อคะ
ปอกแอปเปิลหมดหรือยังฮะ
หมดแล้วค่ะ แล้วก็หล่นลงพื้นหมดแล้วค่ะ
โอเคไม่เป็นไรฮะ ปอกแอปเปิลหนึ่งชิ้นฮะหนึ่งชิ้นตะโกนดังๆเรียกเขามากินแอปเปิลครับ
มากินแอปเปิ้ลที่เป๊ะปอกค่ะ หนูปอกให้กินแล้วค่ะมากินเลย
ปอกหนึ่งชิ้นแล้ววางไว้ข้างหน้ากระจกนะฮะแล้วก็เรียกเขามากิน
พี่คะหนูปอกแอปเปิ้ลให้แล้วค่ะมากินเลยค่ะ
เอาแอปเปิลลูกที่ยังไม่ได้ปอกเนี่ยนะฮะปาอัดกำแพงแล้วตะโกนดังๆว่า ให้มากิน
ปาแรงๆ
ปาแอปเปิลแรงๆฮะ
มากินค่ะ
เก็บมาปามาอีกทีฮะไม่แรง
มากินค่ะมากินแอปเปิ้ลที่เป้ปอกค่ะ
ทำแบบเดิมอีกครั้งครับ ตะโกนดังๆฮะว่าจะกินไหม
จะกินไหม ไม่กินหนูจะไม่ให้กินแล้วนะ
เอาขาไปเหยียบแอปเปิลเลยฮะ
แล้วทำอะไรต่อคะ
เอาลูกที่ปอกไว้อะฮะลองมาชิมดูหน่อยฮะ รสชาติแอปเปิลเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเฟื่อนๆนะคะพี่
อืม
จืดๆเฟื่อนๆค่ะ
โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจครับเดี๋ยวจะเข้าไปรับฮะอยู่ตรงนั้นครับ อาจารย์แซมครับ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้มีการเมคใดๆขึ้นมาทั้งสิ้นนะฮะถ้าเมคไม่เมคเนี่ยต้องถามจากน้องคนนี้ครับปูเป้เป็นยังไงบ้าง
กลัวค่ะพี่
อืม
ตอนที่จะออกมายิ่งแบบเสียงจะๆเลยอ่ะเสียงกระเบื้องอ่ะพี่
ใช่ ใช่ไหมตอนที่บอกว่าเราจะเข้าไปรับนะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินดังมาก
แล้ว ใช่
แล้วเป็นยังไงภารกิจไหนที่รู้สึกว่าสัมผัสเขาได้ใกล้ที่สุด
ตอนนอนนะคะ
อืม
เป็นเสียงอะไร
ยังไงฮะ
มีคนเดินอยู่ข้างนอกอะพี่แล้วข้างบนเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้แบบ เหมือนเสียงเหมือนกินขนมอะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บคอบแคบคอบแคบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ครับ
ได้ยินเสียงตลอดอะ
คือส่วนใหญ่วันนี้มาสัมผัสน่าจะเป็นเสียงมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่รอบๆตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์แซมครับ สรุปบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็วิญญาณมีจริงอยู่แล้วแต่ว่าคล้ายๆว่าเขาอ่ะจะทำให้รู้ว่ามีก็มันก็จะเพิ่มเสียงขึ้นมากขึ้นอย่างที่แรกที่พูดเห็นไหมอืม
อืม
ก็ถือว่า แน่นอนของแท้
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ชมเนี่ยเสียงอะไรเงี้ยคุณคุณได้ยินแน่นอนนะครับและอย่าลืมนะฮะใครที่อยากจะมาวัดใจนะครับดีกว่าคุณไปบ้านร้างเองนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเองเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเหล่ามิจฉาชีพที่อาจจะหลบซ่อนอยู่ในบ้านร้างนะครับแล้วก็มี สัตว์ร้ายตามงูพิษอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากวัดใจนะครับส่งรูปถ่ายนะครับแล้วก็โปรไฟล์มาได้เลยนะครับที่อยู่ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้รับการติดต่อกลับจากทีมงานนะครับทางรายการก็จะมีของรางวัลมอบให้คุณด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณนะฮะขอบคุณปูเป้กับอาจารย์แซม The Sixth Sense ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกดวงวิญญาณนะครับที่ให้เรามาถ่ายทำณที่แห่งนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับติดตามพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ปล่อยใจไปตามฝันที่ไม่อาจเก็บมันไว้ ปล่อยรักเราออกไปจากโลกเสียที แล้วมันจะเกิดขึ้นคืนนี้ เราจะหนีไปในคืนนี้ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าที่ไหนก็จะพร้อมไปด้วยกันแล้วมันจะเกิดขึ้นคืนนี้ เราจะหนีไปจากโลกนี้ มันคำที่เราสัญญา จะรักจนวันสุดท้าย